สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีมเสื้อกีฬาทุกชนิดค่ะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อตกปลานะคะ จะเรียกว่าเป็นเสื้อตกปลา เสื้อกลุ่ม เสื้อแขนยาวก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเสื้อขับมอไซค์ก็ได้ค่ะ อยู่ที่ดีไซน์แล้วก็ลวดลายของลายเสื้อนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้มาจากทีมงานของจู่โจมใต้น้ำนะคะ เป็นลูกค้าเก่าค่ะ ลายเสื้อไม่เก่าเลยนะคะ เพราะว่าสวยเข้มเท่สุดๆไปเลย อันนี้คือให้ดูงานด้านหน้านะคะอ่าดูด้านงานงานด้านหน้า ด้านหน้านะคะ เริ่มจากงานเสื้อเป็นคอตั้งค่ะ มีซิปนะคะรูดขึ้นรูดลงได้ เปิดซิปได้นะคะ อยู่ที่ความชอบเลยค่ะ ใส่ระบายอากาศได้ดีนะคะ กันแดด กันแดดได้ กันฝนไม่ได้ค่ะ โดนฝนเปียกแน่นอนค่ะ แต่งานเสื้อนะคะจะเป็นผ้าระบายอากาศแล้วก็แห้งไวนะคะ เพราะฉะนั้นใส่สบายแน่นอนที่สำคัญคือใส่ชื่อทีม ใส่โลโก้ ใส่ดีไซน์ที่เป็นชื่อรายละเอียดของทีมได้ทั้งหมดนะคะ เหมือนกับทีมนี้นะคะที่แขนเสื้อนะคะ เขาจะเขียนว่า It's my life นะคะ แล้วก็ I love fishing นั่นเองค่ะ ก็คือว่าเราเป็นคนรักตกปลาใส่เต็มที่ได้เลย อยากใส่ข้อความอะไรนะคะ แล้วก็ลวดลายด้านหน้านะคะ จะเป็นรูปเหมือนหนุมาน แล้วก็พื้นหลัง background ค่ะ เป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ มีลวดลายคล้ายๆลายไทยนะคะ ลายจริงสวยมากนะคะ รวมไปถึงงานสีสัน สีที่เห็นนะคะ งานฟอนต์นะคะ ก็จะเป็นโทนสีทอง สีทองไล่สีนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีดำด้วยค่ะ เพื่อให้งานเสื้อนะคะ มีมิติมากขึ้น แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของภาพของหนุมานนะคะ ที่สวยคมชัดมากๆ อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน กล้องโฟกัสได้ไหมเอ่ยว่า งานจริง อ่ะกล้องโฟกัสไม่ได้ กล้องโฟกัสไม่ได้งั้นกลับไปไกลเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่างานจริงที่ลูกค้าเห็นนะคะ ที่ลูกค้าได้ดีกว่า งานจริงสวยคมชัดมาก แต่ว่าพอดีอันนี้ใช้วิธีงานซูมอะค่ะ ก็เลยอาจจะเก็บรายละเอียดได้ไม่หมด เดี๋ยวลูกค้าจะนึกว่าเอ๊ะงานพิมพ์ไม่ชัดหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ งานจริงลายเส้นสวยมากๆนะคะ งานจริงคมแล้วก็ชัดมากๆเลย ต่อมานะคะคืองานด้านหลังนะคะ งานด้านหลังเริ่มจากคอเสื้อนะคะ ลูกค้าก็เอ่อสามารถดีไซน์ได้ตั้งแต่คอเสื้อด้านหน้าด้านหลังแขนเสื้อได้ทั้งตัวเลยค่ะ ด้านหลังใส่คำว่าจู่โจมใต้น้ำนะคะ แล้วก็จะมีภาพที่เป็นหนุมานหน้าหนุมานใหญ่ๆเช่นกันค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเขียนว่า เอามันเอาปลาเอาอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นแคปชั่นน่ารักน่ารักนะคะ แต่ละทีมค่ะ แล้วก็จะจบด้วยโลโก้ของ Pool Fishing นะคะ Sport Pool Fishing ค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์ของเสื้อ Pool Sport เรานั่นเองนะคะ งานสวยๆแบบนี้นะคะ ใครอยากได้เสื้อตกปลาสวยๆนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันที่ แอท พูลสปอร์ต ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทีมงานลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณทีมงานจู่โจมใต้น้ำนะคะ แล้วก็ลูกค้าอีกหลายๆทีมนะคะ ที่กำลังจะรีวิวให้นะคะ บางทีมไม่ได้รีวิวนะคะ รีบ เอ่อแพ็คเย็บ <laughs> เย็บพิมพ์เย็บแพ็คเสร็จปุ๊บ เรารีบส่งให้ลูกค้าเลยเพราะว่าบางทีมด่วนมากๆนะคะ แต่สำหรับบางทีมที่พอมีระยะเวลาให้นะคะ เราก็จะอัดคลิปถ่ายภาพส่งให้ลูกค้าว่างานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ เอ่อเก็บไว้เป็น ตัวแบบเสื้อแต่ละปีได้นะคะสำหรับปีนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆจริงๆนะคะเดี๋ยวขอตัวไปจัดส่งก่อนนะคะสวัสดีค่ะ